เพื่อน ดังไฟ ดังไฟให้นายต้มหมู ให้หมูนั่นล่ะ นายต้มลาวคือหมูนั่นล่ะ ลาวชื่อหมู เอ้ย <laughs> ลาวเป็นหมู มาดังไฟให้ลาว ยุงหลายเด้ มื้อนี้ต้องดังไฟ เพราะว่าสงสารลาว เอา ไปไหนมาลูก ไปไหนมา เออ ให้ดังวางไฟให้แล้ว เอ้ย เออ ได้เลี้ยงแล้วก็ เฮาก็ฮัก ก็แบบว่าฮักก็คือกันล่ะกับคนเนาะ มีชีวิตคือเฮาล่ะ คนเฮา สงสารลาว เจ้าของลาวเอามาเลี้ยง เขาก็ยาก ก็เบิ่งซอยกันล่ะไป เออ ไปนอน เอาลาวไปนอน โอ้ย ดังไฟให้ จะเป็นหูเด้อลูกเอ้ย โอ้ หูเด้อเพื่อนๆ เออ นอนเลยลูกนอน ดังไฟให้แล้ว ยุง ยุงมันเยอะ นอน ดังไฟอูดยุงให้ลาว เอ้ย เฮาก็มีชีวิต เฮาก็มีชีวิตเนาะเพื่อนๆ เนาะ เบิ่งๆ กันไป ตราบใดที่มีลมหายใจอยู่ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ มีชีวิตคือกัน เบิ่งกันได้ก็เบิ่ง ซอยเหลือกันได้ก็ซอย เอ้ยละ เว้ย อากาศดี มันเราชอบมากเลย นอนเลยลูก นอนเลย เจ้าของลาวว่าสิเฮ็ดไอ้นั่นให้ใหม่ก็บ่มีเวลา เพิ่นก็ยาก เพิ่นก็ เอ้ย หยังก็บ่รู้ละ เฮาบ่ได้เอามาเลี้ยงหรอก แต่ว่าเฮาก็สงสารมันนี่ อยู่ใกล้ๆ กัน เบิ่งซอยกัน เออ นอนลูกนอน เออ มีไฟแล้วก็อุ่นใจ แล้วก็มีแฮงคือกันกับเฮา ว่าเป็นยุงหรือเป็นตะขงตะขาบ งูเงี้ยวเขี้ยวขอนก็บ่มาใกล้ แต่มีไฟเนาะ นอนเลยลูก เดี๋ยวสินั่งอยู่จักคราว ให้ไฟแบบว่ามันอ่อนลงจักหน่อยก่อน เพราะลมมันแฮง เราต้องเบิ่งไฟนำ เตรียมลุกลามไป ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเพื่อนๆ กดติดตามให้นำเด้อ กดติดตามยายให้แหน่ ถ่ายธรรมชาติให้เบิ่ง อยู่แบบบ้านๆ แบบธรรมชาติ โอ้ ไฟลุกแฮง นั่งเฝ้าก่อน เดี๋ยวก็จั่งอันนั้นให้ไฟมันอันนั้นจักหน่อย เข้าไปบ้าน